Всем привет วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายตัว Ц กัน ตัวนี้เวลาออกเสียงมันจะเป็นตัวทอทหารผสมกับเสียงของซอโซ่ เทเซเทเซทททเวลาออกเสียงตัวเนี้ยค่อนข้างยากหน่อยนะ เราจะเอาลิ้นแตะตรงปุ่มเหงือกหลังฟันบนของเรานะคะ แล้วออกเสียงซอโซ่ออกมา มันจะได้เสียง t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  c c c นะคะ หรือถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษมันคือตัว T S ที่ควบกันอยู่ที่รวมกันอยู่ ลองออกเสียงใหม่นะ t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  เทเซเทเซทททยุอาจจะออกเสียงแบบไม่ได้ชัดเหมือนแบบชาวรัสเซียแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยความที่แบบใส่รีเทนเนอร์ด้วยด้วยความที่แบบว่าเสียงไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนั้นด้วยนะคะ แต่ก็พยายามออกเสียงให้มันแบบใกล้เคียงที่สุดแล้วนะอ่าลองดูที่คำศัพท์คือคำว่า center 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 นะคะ มีความหมายว่า center ศูนย์กลาง ไปลองฝึกกันดูนะคะ อาจจะออกเสียงยากหน่อยนะคะตัวนี้ Пока.